มาขึ้นบนเวทีและมาพูดกับพี่น้องประชาชนให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ ทางคณะกรรมการป้องกันราชอาณาจักรไทยซึ่งมีตัวแทนพวกเราเข้าไปนะครับและลงนามโดยตัวแทนก็คือ พลตรีจำลองศรีเมือง ได้ยื่นหนังสือ ต่อผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโก ผ่านผู้อำนวยการยูเนสโกประจำประเทศไทยดังข้อความต่อไปนี้นะครับ ตามที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย และคณะกรรมการป้องกันราชอาณาจักรไทยได้ยื่นหนังสือถึงผู้อำนวยการยูเนสโก ประจำประเทศไทยเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2554 เพื่อเรียกร้องให้ยูเนสโกดำเนินการถอนปราสาทพระวิหารให้ออกจากบัญชีทะเบียนมรดกโลกเพื่อหยุดการทำลายสันติภาพระหว่างไทยกัมพูชารักษาชีวิตประชาชนชาวไทยและหยุดการรุกล้ำและละเมิดอธิปไตยไทยดังที่ทราบแล้วนั้น บัดนี้ พบว่าการประชุมของคณะกรรมการมรดกโลกยังคงบรรจุวาระการพิจารณาแผนบริหารจัดการมรดกโลกปราสาทพระวิหารตามคำร้องขอของรัฐบาลกัมพูชาต่อไปคือวันนี้วันที่ 22 มิถุนายน 2554 โดยปราศจากการบรรจุวาระการร้องขอให้ลบปราสาทพระวิหารออกจากบัญชีทะเบียนมรดกโลกตามหนังสือที่พันธมิตรและคณะกรรมการป้องกันราชอาณาจักรไทยได้เรียกร้องต่อยูเนสโกไปแล้วเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2554 แต่ประการใด การที่ยูเนสโกและคณะกรรมการมรดกโลกเพิกเฉยต่อการเรียกร้องของประชาชนชาวไทยเช่นนี้ถือว่ายูเนสโกและคณะกรรมการมรดกโลกมีเจตนาเป็นผู้ทำลายสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชา และจะทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยอีกจำนวนมากอย่างไร้มนุษยธรรม และยังถือว่ายูเนสโกและคณะกรรมการมรดกโลกเป็นผู้สนับสนุนให้มีการละเมิดอธิปไตยของประเทศไทยอย่างรุนแรงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ด้วยเหตุผลดังกล่าวประชาชนชาวไทยจึงมาชุมนุมอยู่ที่หน้าสำนักงานยูเนสโกประจำประเทศไทยเพื่อแสดงความไม่พอใจและแสดงเจตนารมณ์ต่อสำนักงานใหญ่ยูเนสโกกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสและคณะกรรมการมรดกโลกให้ทราบว่า หากคณะกรรมการมรดกโลกยังคงดำเนินการอนุมัติแผนบริหารจัดการมรดกโลกปราสาทพระวิหาร ซึ่งได้รุกล้ำดินแดนและอธิปไตยของประเทศไทยอย่างไม่ถูกต้องเช่นนี้ต่อไป ประชาชนชาวไทยย่อมถือว่ายูเนสโกและคณะกรรมการมรดกโลกประกาศเป็นศัตรูกับประชาชนชาวไทยทั้งประเทศโดยทันที